คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดิน อินเตอร์
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนวัดช่วยคน คนก็ต้องช่วยวัดกันละนะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทรา
เกิดมาเป็นคนไทยน้องเอ๋ยจำไว้มันทำบุญใส่บาตรวันโกนวันพระอย่าให้ขาดทำบุญใส่บาตรให้ทุกทุกวัน นี่ก็จวนวันพระ น้องจะแกงเนื้อมัสมั่น หูฉลามนั้นสำคัญ
10 พฤษภาคม
สาเกต้มน้ำตาล
วันนี้ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ตรงกับวันวิสาขบูชา อันเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา 3 ประการคือ เป็นทั้งวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์ศาสดาแห่งศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าทำนายไว้ว่าศาสนาพุทธจะอยู่คู่โลกเราเพียง 5,000 ปี นี่ก็เกินกึ่งพุทธกาลไปแล้ว เหลือเวลาอีก 2,000 กว่าปีศาสนาที่ดีที่สุดศาสนาหนึ่งของโลกนี้ก็จะสิ้นสุดลงไป
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ เยดุนิยาปนีนาหิ
แต่เวลาที่เหลือเรามาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดกับสังคมและประเทศชาติกันเถิด เข้ามาที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเจอสิ่งดีที่วัดช่วยชาวบ้านก็คือ ทางวัดได้เปิดเป็นตลาดขายของให้ชาวบ้านใกล้เคียง นำผลไม้รากไม้ขนมนมเนยที่ตนเองทำมาขายได้โดยไม่เก็บค่าที่นับเป็นร้อยๆเจ้า
ขายตึกครับขายตึกครับ
ทางเลือกรถไฟตรงด้านหน้าได้แพ้
ซึ่งถ้าวัดทั่วประเทศไทยจะช่วยเปิดเป็นตลาดลักษณะนี้ตามความเหมาะสม ก็จะช่วยให้ชาวบ้านมีที่ขายสินค้าที่เขาผลิตได้อีกมากมาย เศรษฐกิจชุมชนก็จะไหลวนได้ดีขึ้น
มาบูรณะวัดจนสำเร็จได้ให้ชุมชนนั้นเริ่มเข้ามาขายของในวัดนะครับให้มีนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาคือไม่ได้เก็บค่าพื้นที่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เก็บนะครับ ก็ช่วยเหลือชุมชนแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพนะครับทำให้ปัญหายาเสพติดการพนันพื้นที่นั้นหมดไปนะครับ
ชาวบ้านเข้ามาวัดวันนี้มิได้มาหามาพึ่งรถพระธรรมอย่างแท้จริง แต่พวกเขาเข้ามากันด้วยเหตุผลกลใดก็ทราบกันอยู่ และท่านพระครูเจ้าอาวาสให้อะไรเขากลับไป
นั่งงอมืองอเท้าไม่ประกอบอะไรเลยนะครับ พอมาขอแล้วก็กลับไปซื้อหวยซื้อหวยเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ได้ครับคงไม่รวย
เพิ่งซื้อมา
ใช่ไม่ปฏิบัติฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะขอให้เกิดความสำเร็จผลความสำเร็จก็ขึ้นอยู่ที่ตัวนั้นเป็นสำคัญ
วัดสมานรัตนารามอดีตรัชกาลที่ 5 เคยเสด็จประพาส อยู่ต่อมาลบเลือนไป แต่เมื่อประมาณ 20 ปีผ่านมานี้ได้ถูกพัฒนาโดยท่านเจ้าอาวาสจนเป็นอีกวัดดังและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของฉะเชิงเทราไปแล้ว
วัดแห่งนี้นั้นตั้งมาตั้งแต่ 2422 นะครับ ก็ 120-30 ปีมาแล้วนะครับ รัชกาลที่ 5 ก็เคยเสด็จประพาสวัดแห่งนี้ด้วย
สำคัญสุดคือเพลานี้ท่านเจ้าอาวาสได้รวบรวมปัจจัยจากผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างโรงพยาบาลขนาด 150 เตียงขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลโสธร อันเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่นับวันจะเนืองแน่นไปด้วยผู้เจ็บป่วย วัดจะสร้างโรงพยาบาล <laughs> บางคน มันกิจของสงฆ์หรือเปล่าบางคนคิดนะอะไรนะครับ มันดลใจให้ท่านเจ้าอาวาสเนี่ย คิดจะสร้างโรงพยาบาลเราคิดการ ใหญ่โตเกินไปไหม
อาตมาไปเห็นนะครับโรงพยาบาลพุทธโสธรโรงพยาบาลจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะแออัดมากเลยนะครับแล้วก็ คิดว่าสักวันหนึ่งนะครับถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะมาช่วยแบ่งเบาภาระไหมดีไหมนะครับ ในความคิดนั้นก็ยังฝังไว้ในใจจนเรามาพัฒนาจนวัดเนี่ยมีความสมบูรณ์
วัดคือที่พึ่งของคนเราตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายแต่บางทีเราก็ทอดทิ้งวัดกันเราจะคิดถึงวัดได้เมื่อเดือดร้อนเท่านั้นหรือ
เงินที่มันมี อยู่เนี่ยที่โยมมาไหว้พระแล้วมาทำบุญเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะไปเก็บไว้นอนในบัญชีไว้เหรอแล้วถ้าเราตายไปแล้วก็ไปแย่งกันเหมือนกับวันอื่นไม่มีประโยชน์อะไรเลยเราสู้ว่าเอาเงินนั้นบริหารให้เห็นเป็นรูปธรรมในปัจจุบันที่เรายังอยู่ดีกว่าก็จึงได้มุ่งนะครับมาทำโครงการ2อย่าง คือโครงการรักษากายกับรักษาใจ รักษากายคือสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับก็คือ150เตียงใช้งบประมาณเกือบ 1,000 ล้านส่วนรักษาใจเนี่ยก็คือการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ซึ่งเราใช้งบไปเนี่ยประมาณ80ล้านซึ่งปัจจุบันเสร็จแล้ว
วันนี้วัดสมานรัตนารามวัดที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 เคยเสด็จประพาสได้ช่วยให้ชาวบ้านมีที่ขายของโดยเฉพาะสินค้าเกษตรจำนวนมากและกำลังทำสิ่งที่ยากที่สุดคือสร้างโรงพยาบาลไว้ช่วยรักษาคนไข้พวกเราจะไม่มีน้ำใจมาช่วยเหลือดูแลวัดที่ช่วยสังคมเยี่ยงนี้บ้างดอกหรือจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
ปี 62 ต้องสร้างโรงพยาบาลวัดสมานตารามแห่งนี้ให้เสร็จนะครับซึ่งขณะนี้เราสร้างมา3ปีกว่าใช้เงินไป300กว่าล้านก็ยังเหลืออีกประมาณ ไม่ถึง3ปีนะครับเราต้องใช้ประมาณ300กว่าล้านเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นภาระหนัก
ได้มาที่นี่ตัวพี่ดีอกดีใจ ชาวบ้านหน้าตาสดใสน้องเห็นไหมตลาดเขามี นำของที่ทำออกขายกันแม่ชมสีผู้คนเรือนแสนมากมีเขามาที่วัดสมานแม่คุณ โอ้ย สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ ชุมชนหมู่บ้านประเทศชาติจะดีด้วยมีวัด ถือศีลสัตย์อัจฉารักษาไว้ วัดจะสวยด้วยชาวบ้านมีน้ำใจ ชาติศาสตร์กษัตริย์ไทยทำรงไว้ให้ยืนยงเด้อ <laughs> สิบอกให้
แบงกาย <laughs> หมดแดง <laughs> ไม่ต้อง นี่กุศโลบายของ ท่านเจ้าวาด นะครับ เข้าก็ได้กับคนทุกรุ่น
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวช
คำรณหว่างหวังศรีช่อง 3 SD 28 ขอร้องน้องพี่จงมาช่วยกันทำรงพุทธศาสนากันไว้เถิด กับวันสำคัญทางศาสนาวิสาขบูชา เพราะมันคืออัตลักษณ์ของชาติเราฉะเชิงเทรา ปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อย่า
วันก่อนคุยกับบุคลากรของสหกรณ์เขาบอกว่าเขาเป็นวิทยากรที่ชวนคนเอาเงินมาฝากสหกรณ์ แต่ตัวเขาเองไม่กล้าฝากเงินกับสหกรณ์เพราะเขาเห็นช่องโหว่และกลโกงในสหกรณ์ มันยังเยอะเหลือเกินนะขอรับ
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อยากรวยก็อย่ารวยทางลัด ไปเที่ยวงัดเขามาเจอก็ต้องจำ อยากได้เงิน